เก็บเงินไม่เก่งไม่ผิดค่ะ แต่ถ้าเราไม่วางแผนเลยเท่ากับเสี่ยงจริงๆนะ ฟังดีๆนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเก็บเงินเก่ง ไม่ต้องมีวินัยเป๊ะๆ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่มีแผนอะไรเลย คุณจะเสี่ยงกว่าใคร เพราะชีวิตเราอะไม่ได้แพ้เพราะขี้เกียจ
ไม่
แต่มักจะแพ้เพราะไม่มีแผนอะไรเลยต่างหาก ลองนึกภาพนะคะรายได้ไม่พอรายจ่ายไม่มีเงินสำรอง
คะ ไม่
แล้วจู่ๆป่วยหนักค่าโรงพยาบาลหลักแสน คุณไม่มีแผนคุณไม่มีประกัน คุณมีแค่บัตรเครดิตแล้วดอกเบี้ยก็ไม่เคยปราณีใครตอนนี้ดอกเบี้ยบัตรเครดิตไทยสูงถึง
ติ ตอน
สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี้ประกาศจากธปท.แต่ถ้าคุณใช้ผิดทางมันก็เหมือนใช้หนี้ทบต้นจนคุณจม
อัน มัน
แล้วคุณจะบอกว่ายังไม่พร้อมวางแผนไม่ได้แล้วนะคะโอเค
โอ
เก็บเงินไม่เก่งไม่เป็นไร แต่หญิงอยากให้คุณเริ่ม สาม ข้อนี้ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายเงินสำรองฉุกเฉิน เอา สาม เดือนของรายจ่ายก่อน สอง หารูปแบบการเก็บเงินที่เข้ากับนิสัยของตัวเอง เก็บแบบอัตโนมัติ หรือเก็บออมวันละยี่สิบ เริ่มแค่นี้ก่อนก็ได้ สาม ซื้อประกันไว้ให้ความเสี่ยงมันไม่ต้องวิ่งชนคุณตรงๆ ก็โอนย้ายให้บริษัทประกันเขารับผิดชอบไป
ตรง
คนที่รอดไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่คือคนที่วางแผนดีที่สุด คุณไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องรวย ไม่ต้องพร้อม แต่คุณต้องเริ่มวางแผนวันนี้ อย่าให้ชีวิตเราแพ้เพราะไม่มีเป้าหมาย ถ้าวันนี้ไม่เริ่มอีกห้าปีก็ยังเหมือนเดิมแน่ๆ ใครที่อยากเริ่มวางแผนการเงิน แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนทักหญิงได้เลยค่ะ อยากออม อยากเคลียร์หนี้ อยากวางแผนประกันให้พอดีกับชีวิต หรือบางคนอาจจะอยากเรียนรู้แล้วทำอาชีพตัวแทนประกันชีวิตหรือที่ปรึกษาด้านการเงิน
แล้ว
หญิงก็เปิดรับสมัครทีมอยู่นะ เป้าหมายของคุณเท่ากับภารกิจของเรา เจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ